น้องลิซ่าไม่ทำให้เสียชื่อ พาผ้าซิ่นผ้าไทยลายนี้เริ่มเลย 2025 อยุธยามีน้องลิซ่า หลังจากที่น้องลิซ่าได้มาร่วมเคาท์ดาวน์กับแฟนคลับชาวไทยและทั่วโลกค่ะ แล้วก็มาท่องเที่ยวพักผ่อนกับคุณแม่นะคะ ก่อนหน้านี้คุณแม่จิตทิพย์ก็ได้มาลงรูปที่อยุธยาค่ะ ก็ใส่ผ้าซิ่นลายไทยอย่างสวยงามนะคะ พอวันนี้น้องลิซ่าก็มาลงรูปรัวๆบ้าง 14 รูปด้วยกันนะคะ ทั้งรูปดินเนอร์กับคุณแม่ ลูกสาวสวยหลุยส์วิตตอง สมกับเป็น House Ambassador แฟนๆ ต่างก็กรี๊ดดังเป็นที่สุด กับความสวยทำให้แฟนๆ ทั่วโลกได้เห็นวัดสวยๆ โบราณสถานที่เก่าแก่นะคะ อยุธยาประเทศไทย รวมไปถึงสถานที่วัดอื่นๆ ทางพ่อค้าแม่ขายบริเวณใกล้เคียงนะคะ ทั้งผ้าซิ่นลายนี้เตรียมผลิตไม่ทันกันเลยทีเดียวค่ะ แฟนๆ ต่างก็ตามรอยน้องลิซ่าไม่หยุดไม่พักเลยนะคะ ตั้งแต่ 2023 ที่ผ่านมา หลังจากที่น้องได้มาลงรูปก่อนหน้านี้นะคะ แล้วตอนนี้ 2025 มาใหม่อีกแล้วนะคะ ทั้งสถานที่ทั้งลุคผ้าไหมลิซ่าซอฟต์พาวเวอร์ของแท้ แฟนๆ ต่างก็ชื่นชมนะคะ บอกว่าน้องลิซ่าได้ใส่แบรนด์ของพี่เดียนานะคะ ก็เป็นการจำหน่ายผ้าไทยทอมือย้อมสีธรรมชาติอะไรประมาณนี้ แล้วก็ชมลิซ่าต่อนะคะ บอกว่าน้องลิซ่าคือซอฟต์พาวเวอร์ของไทยจริงๆ วันนี้ได้มาลงรูปใส่ผ้าไหมไทยสวยๆ มากๆ สวยทั้งคน สวยทั้งชุด ภูมิใจในการพรีเซนต์ความเป็นไทยมากๆ ทั้งอาหารคาว อาหารหวาน สถานที่ท่องเที่ยว เครื่องดื่ม เป็นกระแสแฟชั่นต่างๆ ลิซ่าเก่งมากๆ บอกว่าลิซ่าใส่ผ้าไทยสวยมากๆ เลยนะ เสื้อขาวแขนสั้นก็น่ารักจนใจเจ็บ ชาวอยุธยาเตรียมตัว วัดมหาธาตุแตกอีกแล้วไหม หลังจากที่น้องลิซ่าได้ลงรูปสวมชุดผ้าไทย กลับมาเที่ยววัดมหาธาตุอีกครั้งหนึ่ง ปรบมือดังๆ ลิซ่าใส่ชุดไทยสุดพิเศษ